สวัสดีสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่นะครับเขายายเที่ยงนะครับผมจะมาสัมภาษณ์กลุ่มว้าแดงนะครับที่หลบหนีเข้ามาโดยใช้รถ buggy นะครับ เราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ
ไม่ก็คันสุดท้ายตรงแยกพอดี
คุณครับเอาสตบรสบรสตบรตบรสตบรสตบรสตบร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  คือเขาพูดไม่ได้นะครับ เอาครับเราสัมภาษณ์กลุ่มว้าแดงคนที่สองนะครับ สำหรับสำหรับสำหรับ สำหรับสำหรับ
มา คุยคุยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อพูดไทยได้เหรอครับ
พูดไทยได้
มาทำอะไรที่เมืองไทยครับ น้องๆมาทำอะไรที่เมืองไทยครับ
นู่นนู่นไปนู่นไปนู่น
นี่เป็น สำหรับสำหรับ คนนี้อาจจะพูดไทยไม่ได้นะครับสำหรับสำหรับสำหรับ
โอ้โอ้แล้วก็ปู
สำหรับกระปู มาจากไหนกระปู สำหรับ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 
โอ้แล้วก็ปูโลโซ
เย้ เจ้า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 กูกูกูเรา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  เราเราเรา เอาเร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 า
พี่ชาย
พูดไทยได้ครับคุณมาทำอะไรที่เมืองไทยครับ
ฉันเป็นลูคีเมียน่ะ
คุณไปคุณมาโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ทำไมพี่ไม่เข้าใจฉันบ้างเนี่ย
ผมว่า ผมว่าคุณไปโรงพยาบาลเถอะครับหาหาทางออกจากป่ามานะครับ
พี่ชาย
และนี่นะครับ
ข้างห้าสี
เขาดูดบุหรี่ด้วยนะครับ ขอโทษครับ
มาจาก
ผมว่าผมเห็นผมเห็นหมีเมื่อกี้เพื่อนคุณหรือเปล่าครับ
นี่ถ้าไม่เอาผ้าเช็ด
หมีที่เดินอยู่เมื่อกี้เพื่อนคุณหรือเปล่าครับ
รถกู
เออเหรอเดี๋ยวเหรอ
ขึ้นมาได้นิดนึง
เราคาดการณ์ว่าจะมีว้าแดงมาอีกสองคนนะครับ
แล้วไม่มี
เดี๋ยวเรารอ
ต่อจากกูไหมอ่ะตอนแรก
ว่าเขามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์อีกทีนะครับ
จอดแยกโค้งนิดนึง
แล้วกู
สำหรับสำหรับเรา
ไปหมดเลย
สำหรับสำหรับเรา
โย
โย โยอ๋อเป็นคนนี้เป็นว้าแดงครับเป็นฮิปฮอป อู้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 กากาอู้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 กากากาอู้อู้